ห่างกันประมาณเป็นร้อยกิโลวันนี้หลวงพ่อจะนัดสองโมงเช้าว่าจะสึกเออคนที่จะมารับก็รถเสียสิมาใกล้ฮอดวัดกระยางแตกมาไม่ถึงสักทีเอาง่ายๆจนหลวงปู่คำพันธ์มาถึงอาตมาท่านก็เลยถามว่าคิดอะไร หลวงพ่อก็มองหน้าท่านก็เลยถามย้ำอีกว่าคิดอะไร เราก็ เอาท่านจะรู้จริงหรือมั้งถามสองครั้งสามครั้ง
ท่านอ่านจิตรู้
ไม่รู้ไหมแต่ท่านจะพูดหรือไม่พูดนะร้อยกว่ากิโล เออถ้าตามมากิจของครูบาอาจารย์ที่ท่านจะสื่อรู้นี่หลวงพ่อว่าท่านต้องรู้
ครับ
แล้วท่านย้ำอยู่สองสามครั้งคิดอะไรอยู่ เราก็ยังไม่กล้าตอบท่านก็ถามว่าคิดอะไรอยู่เราก็ไม่กล้าตอบท่านก็ถามย้ำอีกครั้งที่สาม
ตอนนั้นวัดป่าวังน้ำเย็นไม่ได้เป็นแบบนี้
ไม่อยู่ถ้ำเสียนู่นตอนนั้น
อ๋อ โห
ตอนนั้นอายุหลวงพ่อประมาณยี่สิบเอ็ดปี
เหมือนท่านรู้ว่าถ้าท่านยังเป็นพระอยู่เนี่ยจะสร้างความเจริญมากมาย
ท่านก็อาจจะมองหลายอย่างแต่ท่านพูดมาคำหนึ่งเออมันไม่มีหรอกรักแท้ในโลกนี้เดี๋ยวเขาก็ทิ้งเราไปหลวงพ่อเลยมาใจอ่อนตัวนี้ล่ะ
โอ้ยจริง <laughs>
ท่านก็สอนเรื่องความรักว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไป
ครับ
อาตมาก็โอ้สอนอยู่เป็นชั่วโมง ก็เลย
ตัดสินใจ
ยุติเลย